เสือไม่นอน เสือตื่น
อันนี้ส่วนมากเราก็จะรู้จักในชื่อของอังกอร์นั่นเองเนี่ย
ไปกินอาหารเหรอ ใช่
ถัดมาครับด้านซ้ายมือมีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับทางด้านซ้ายมือของทุกท่านจะเป็นเจ้าเสือโคร่งสายพันธุ์อินโดจีนครับซึ่งเสือโคร่งสายพันธุ์อินโดจีนใหญ่เป็นอันดับ3นะครับในเอเชีย พบเห็นได้ทาง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับทางกัมพูชาพม่าลาวแล้วก็เมืองไทยนั่นเองตัวโตเต็มที่น้ำหนักอยู่ที่220กิโลกรัมนะครับตัวจะเล็กกว่าเสือโคร่งเบงกอลแต่ว่านิสัยก็ดุร้ายมากกว่านะครับ แล้วก็เป็นสีบนลำตัวที่เข้มกว่าด้วยนั่นเองถัดมาด้านขวามือเป็นไฮไลท์ของทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีในด้านขวามือจะเป็นเจ้าเสือโคร่งสีทองครับซึ่งเสือโคร่งสีทองตามธรรมชาติไม่สามารถพบเห็นได้เนื่องจากว่ามนุษย์ได้นำเสือไซบีเรียนแล้วก็เสือโคร่งขาวนำมาผสมพันธุ์กันทำให้เกิดการแบ่งแยกโครโมโซมที่ผิดปกติและไม่นิดหน่อยขนของพวกเขาจะเป็นสีทองนั่นเองนะครับบนโลกของเรามีอยู่ประมาณ50ตัวด้วยกันนะครับในเมืองไทยมีอยู่5ตัวในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมี2ตัวนะครับเป็นเพศผู้1ตัวเพศเมีย1ตัวมาจากสาธารณรัฐเช็กแล้วก็แอฟริกานั่นเองนะครับอีกหนึ่งชื่อก็คือ Strawberry Tiger เนื่องจากว่าสีขนบนลำตัวก็จะเหมือนกับสีบอลทองนะครับที่เหมือนกับสีขนที่อยู่บนขนของสตรอเบอรี่นั่นเอง ซ้ายมือก็มีเป็นกวางดาวนะครับกวางดาวสีจะเข้มกว่าที่จากอินเดียด้วยนั่นเอง สำหรับท่านผู้มีเกียรติท่านใดที่นั่งรถชมสัตว์ในโซนนี้เป็นโซนแรกนะครับทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารียังมีการให้บริการนั่งรถชมสัตว์อีกหนึ่งโซนจะเป็นโซนสวานาซาฟารีนะครับหรือว่าโซนสัตว์กินพืชสามารถใช้บัตรใบเดิมเดินไปยังฝั่งตรงข้ามของตัวอาคารสังเกตป้ายไฟสีเขียวสามารถนั่งรถต่อได้หนึ่งโซนนะครับไปดูยีราฟม้าลายได้ที่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับในช่วงเวลา 19:30 น.ทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจะมีการแสดงโชว์เสือขาวที่อาคารแสดงเสือถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจอยากจะชมการแสดงเรียนเชิญได้เลยนะครับที่อาคารแสดงเสือนั่นเองในช่วงเวลา 20 นาฬิกาและ 21 นาฬิกาทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจะมีการแสดง dancing show และการแสดงดนตรีถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจอยากชมการแสดงเชิญได้ที่ลานแสดงครับแล้วก็ในช่วงเวลา 20:40 น.จะมีการแสดงโชว์สัตว์นักล่าแห่งรัตติกาลหรือว่า โชว์เสือว่ายน้ำนะครับก็สามารถเข้าไปชมได้เลยที่อาคารแสดงสัตว์นักล่าอยู่ด้านหน้าของตัวอาคารนั่นเองครับ มีเสือมาแล้วก็ต้องมาปะกับจระเข้กันมาดีกว่าด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นเจ้าจระเข้น้ำจืดหรือว่าจระเข้สายพันธุ์ไทยนั่นเองตัวจะเล็กกว่าจระเข้น้ำเค็มนะครับนิสัยจะดุร้ายน้อยกว่าส่วนมากจระเข้เขาไม่ชอบขยับร่างกายเนื่องจากว่าการขยับร่างกายของจระเข้จะทำให้เกิดความร้อนถ้าหากว่าเกิดความร้อนเขาก็จะอ้าปากเพื่อระบายความร้อนเนื่องจากว่าจระเข้เป็นสัตว์ที่ไม่มีต่อมเหงื่อนะครับดังนั้นการระบายความร้อนจึงจะมีเพียง วิธีเดียวคือการอ้าปากนั่นเองครับแล้วก็ในหนึ่งสัปดาห์กินอาหารประมาณ7 กิโลกรัมนะครับอาหารที่ชอบกินก็จะเป็นเด็กดื้อนะครับชอบกินมากๆเลย ใครดื้อยกมือขึ้น
ใครดื้อตาดื้อ
เดี๋ยวโยนให้จระเข้กินได้เลยนะฮะ
ยอมรับด้วย
ครับสำหรับท่านใดนะครับที่นั่งรถชมสัตว์ครบ2โซนแล้วนะครับทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก็ยังมีอีกหนึ่งโซนจะเป็นโซนเดินนะครับเดินรอบทะเลสาบ 1.2 กิโลเมตร มีสัตว์เล็กมากกว่า 50 สายพันธุ์200 กว่าตัวสามารถเข้าไปเดินชมได้เลยนะครับแล้วก็มีคันไทเกอร์เวิลด์ด้วยก็จะเป็นการจัดแสดงเสือสิงโตตั้งแต่การอนุบาลไปจนถึงการนำมาฝึกทำโชว์นั่นเองครับเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่โซนอิสระโซนสุดท้ายนะครับจะเป็นโซนสัตว์ป่าหายากนั่นเองซึ่งเราก็จะได้รวบรวมสัตว์ป่าหายากที่มาจากทางหลากหลายทวีปทั่วโลกนะครับไว้ในโซนนี้นี่เอง
ต้าพี่เขาเปิดให้ดูอะไร
ด้านขวามือนะครับด้านขวามืออยู่ด้านหน้าเป็นหมาป่า maned wolf นะครับหรือว่า skunk wolf นั่นเองด้านขวามือนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือเป็น oryx gazelle และเจมบอกนั่นเองครับด้านขวามือนะครับที่หูตั้งๆอยู่เห็นไหมเอ่ยอันนี้ก็มาจากทางตอนใต้ของอเมริกานะครับตัวโตเต็มที่ขายาวอยู่ที่ประมาณ3 ฟุตนะครับ
นอนอยู่อ่ะนอนอยู่อ่ะเห็นหรือเปล่า
อันนี้ก็จะมีกลิ่นฉี่ที่ฉุนครับกลิ่นฉี่จะคล้ายกับกลิ่นของชากาแฟเบียร์ซึ่งเขาจะใช้กลิ่นฉี่ในการติดต่อสื่อสารกันภายในกลุ่มแล้วก็บ่งบอกอาณาเขตของตัวเองนั่นเองครับ เป็นหมาป่าที่มีใบหน้าเล็กนะครับแล้วก็มีใบหูใหญ่ด้วยที่มีใบหูใหญ่ก็
หมาป่ากินลูกหมูสามตัวไงต้าไม่ใช่ลูกหมูไง
มีไว้เพื่อฟังเสียงของศัตรูนั่นเอง โอเคครับเดี๋ยวเราออกตามหาสัตว์ตัวถัดไปกันนะฮะ
อาต้ากลัวโดนหมาป่ากิน
ครับเนื่องจากว่าในวันนี้นะครับได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเป็นจำนวนมากนะครับก็เพื่อความปลอดภัยโปรดระมัดระวังสิ่งของของทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ระมัดระวังสิ่งของตกหล่นด้วยถ้าหากว่าสิ่งของของท่านใดหายนะครับก็ติดต่อได้ที่จุดประชาสัมพันธ์นะครับอยู่ในหน้าของตัวอาคารนั่นเองถัดมาด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นเจ้าเสือโคร่งสายพันธุ์ไซบีเรียนครับซึ่งเสือโคร่งสายพันธุ์ไซบีเรียนจะใหญ่เป็นอันดับหนึ่งนะครับในเอเชียพบเห็นได้ทางรัสเซียเมืองจีนแล้วก็ทางเกาหลีเหนือตัวโตเต็มที่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ300กิโลกรัมนะครับถ้าหากว่าพวกเขาอยู่ตามธรรมชาติก็จะมีขนที่ยาวเนื่องจากว่าอาศัยอยู่ในเขตที่มีอากาศหนาวเย็นนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นสัตว์ประจำชาตินะครับแล้วก็เป็นสัตว์ป่าสงวนของประเทศจีนอีกด้วยนั่นเอง ถัดมานะฮะอยู่ทางด้านขวามือนะครับด้านขวามือก็จะเป็น ตัวเล็กๆอันนี้จะเป็นเจ้า blackbuck นะครับเป็นแอนทิโลปขนาดเล็กมาจากอินเดียแล้วก็ตัวใหญ่ๆคือเจ้า
เห็นเปล่า
Siberian oryx นะครับหรือว่า oryx เขาด่างนั่นเอง
ไม่เดินอยู่เดินอยู่เห็น
ด้านขวามือเลย
เห็นหรือเปล่า
ถัดมานะครับด้านซ้ายมืออยู่ด้านบนนะครับจะเป็นเจ้าเสือโคร่งขาวครับอยู่ด้านบนเลยเจ้าเสือโคร่งขาวก็จะมีลายบนลำตัวนะครับเป็นลายสีน้ำตาลช็อกโกแลตตาสีฟ้าจมูกแล้วก็อุ้งเท้าสีชมพูนะครับมาจากอินเดียนั่นเองถ้าหากว่ายังเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเราจะมีอาคารแสดงเสืออยู่นะครับก็สามารถเข้าไปเดินชมได้เลยนะฮะถัดมาขวามือเป็น oryx gazelle นะครับว่าเจมบอกเป็นสัตว์ในตระกูลแอนทิโลปนะครับมีเขาเพียงชุดเดียวตลอดชีวิตถ้าหากว่าเขาหักไปแล้วหักไปเลยไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้นะครับแต่สามารถใช้เขาในการฆ่าเสือฆ่าสิงโตได้ถ้าหากว่าสู้กันจนมุมก็จะเก็บของงอเขาก้มศีรษะให้ลงต่ำที่สุดใช้เขาในการแทงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราออกจากโซนอิสระโซนนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปดูสัตว์ตัวถัดไปกันข้ามสะพานกันเป็นรอบสุดท้ายครับ ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังไม่กล้วยมีข้าวแล้วอยู่สามารถโยนให้กับ สุนัขจิ้งจอกได้เลยนะครับด้านหน้า
สุนัขจิ้งจอก
หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม สุนัขจิ้งจอกถึงกินแครอทด้วยเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะฮะ
เฮ้ยเหมือนกระต่ายเลยอ่ะ
อยู่ด้านขวามือนะครับด้านขวามืออยู่ด้านล่างเป็นสุนัขจิ้งจอกสีทองนะครับ มองเผินๆอาจจะเหมือนกับหมาวัดสักเล็กน้อยนะฮะ อันนี้ก็พบเห็นได้ทางภาคเหนือของประเทศอินเดียเวียดนามนั่นเองครับเวลากลางวันก็นอนหลับพักผ่อนเก็บเรี่ยวแรงไว้หาอาหารในช่วงเวลากลางคืนนั่นเองถ้าหากว่าไม่มีเนื้อกินพวกผักพวกผลไม้เป็นอาหารได้ด้วยนะครับเป็นการปรับตัวตามสภาพความเป็นอยู่นั่นเองครับก็จะมีเท้าที่แข็งแรงมากๆนะครับปีนไปหน้าผาภูเขาได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเลยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับถ้าหากว่าอยู่รวมกันตั้งแต่ 50 ตัวขึ้นไปสามารถล้มกวางแซมบ้าได้ด้วยนะครับแล้วก็สีขนของพวกเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลด้วยนั่นเองถัดมาด้านซ้ายมือนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นเจ้านกกาบัวนะครับที่เรียกว่านกกาบัวเนื่องจากว่าปลายปีกจะมีสีชมพูซ้ำกับสีดำเหมือนกับกลีบดอกบัวนั่นเองก็จะเป็นนกใบนะครับมีแสงแค่ 18 เดือนแรกเท่านั้นหลังจากนั้นการติดต่อสื่อสารก็จะใช้จังหวะปากกระทบกันแล้วก็การกระตุกปีกครับกินป่ากินหอยไปนานพบเห็นได้ทางภาคใต้ในทางจังหวัดพัทลุงทางจังหวัดสตูลนั่นเอง ถัดมาซ้ายมือนะครับหมีควายนะฮะ หมีควายอยู่ด้านบนเลยกำลังกอดหมอนข้างอยู่นะฮะเจ้าหมีควายเป็นหมีสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในเมืองไทยบ้านเราแต่ก็เป็นหมีขนาดกลางในเอเชียนะครับนี่เลยบนหน้าของเขาจะมีรูปตัววีอยู่นะครับมันก็หน้าของควายของไทยจะเรียกว่าหมีควายแต่เมื่อฝรั่งมองแล้วมองเหมือนกับรูปพระจันทร์นะครับจะเรียกกันว่า moon bear ในภาษาอังกฤษนั่นเองครับเจ้าหมีควายก็จะเป็นหมีที่สายตาสั้นนะครับแล้วก็มีขนที่หนาอีกด้วยน้ำไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปได้นั่นเองครับก็จะกินพวกสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นอาหารนั่นเองครับ ครับในขณะนี้นะครับการแสดงโชว์เสือขาวของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจ อยากจะชมการแสดงสามารถเลี้ยวขวาเข้าไปรอชมการแสดงโชว์เสือขาวได้เลยนะครับ ทางด้านขวามือก็เป็นอาคารไทยครับทางด้านขวามือจะเป็นอาคารแสดงเสือนะครับเป็นการจัดแสดงเสือสิงโตตั้งแต่การอนุบาลไปจนถึงการนำมาสู่ทำโชว์สามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับทางขวามือนี่เองโอเคครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้ามาดูสัตว์ตัวสุดท้ายกันนะครับอยู่ด้านซ้ายมือของทุกท่านครับทางด้านซ้ายมันจะเป็นสิงโตภูเขานะครับหรือรู้จักกันในชื่อของพูม่านั่นเองครับพูม่าเป็นสัตว์ในตระกูลแมวนะครับเป็นแมวขนาดใหญ่เป็นเสือขนาดเล็กเสียงร้องคล้ายกับแมว
อะไรนะ อิงไหมอ่ะ ลอลิงไม่มีอ่ะ
มีเท้าที่แข็งแรงนะครับปีนป่ายต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็วิ่งได้เร็วประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่เลยมาจากทางอเมริกานะครับมี 3 ตัวด้วยกันชื่อว่าไนกี้อาดิดาสแล้วก็คอนเวิร์สนะครับ อาจจะเป็นพูม่านะฮะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขณะนี้เราได้สิ้นสุดการเดินทางในโซน theater เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนลงจากรถโปรดตรวจสอบทรัพย์สินและสิ่งของอันมีค่าของทุกท่านด้วยนะครับหลังจาก